ดีๆนะเพื่อน
เออเออ
หมดแล้วมึงไอ้ <laughs> ไอ้ทองเพื่อนทองทองนะมันกางเกงไหนทอง
ตังเยอะขนาดนี้มันก็ต้องโดนปล้นแน่
ตายแน่นอนว่ะ
ตายเลยเหรอ
ตายมึงดูสิเอ้า
เฮ้ย แต่ว่าที่กูดูเนี่ยกูว่ายังไม่ตายหรอก
กูว่าตาย
อืมยังไม่ตาย
ยังไงก็ตาย
ยัง
มึงดูยังไงไม่ตาย
ไม่ตาย ไม่ตาย
ตายมึงเชื่อกูเถอะ
กูว่ายังไม่ตายเอ้า
อะกูว่าตายเอามา
ฮะ
ตาย
ตายเลย
มึงมันเที่ยงไง
กูไม่เที่ยง
ตาย
เนี่ยเหรอจะตายเนี่ยนะแกเนี่ยนะ
ตายยังไงก็ตาย
ไม่ตาย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงตีเลยสิ่งดังเป้ง
ยกที่หนึ่ง
อะไร แม่รู้ว่าเจ็บเข่าไม่โดนเข่าหรอกมันตีใคร
นี่
ตีข้าคุณ
ตีข้า ไอเห็นไหมเนี่ยเนี่ยข้าเคยยังงออยู่เนี่ยยังไม่ตาย
อะไร ลองเช็คดิ
ก็เช็คสิ
กูเช็คไม่เป็น
เออจับชีพจร
เออ
ชีพจรชีพจรถ้ายังเต้นอยู่เนี่ยคือยังไม่ตาย
เออ เป็นไงเป็นไงเพื่อน
เฮ้ย
ฮะ
เต้นอยู่แต่เต้นเบาเชียว
เหรอ
เออ
อุ้ยอ่อนแรงอะที่
เฮ้ยไปเช็คตาคนนู้นสิไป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 
จะรอดไหมเนี่ย
แต่ว่าก็ยังเต้นอยู่
เฮ้ยไอ้นี่ดูไงวะ มึงกลัวตายเหมือนกัน <laughs> อะไร
ตายตรงนี้เนี่ยไอ้ที่หาย
ทำไมล่ะพี่
มึงมาเฉาะอะไรกูเล่า
มันหลุดมือดิ
ไม่ได้หลุดมือละเมอละเมออะไรอ่ะ
มึงพูดอะไรไอ้ท้องเมื่อกี้มึงเช็คยังไงวะ
ชีพจรชีพจร จุดสำคัญนะมันจะเต้นชีพจรมันจะเต้น
มันอยู่ตรงไหนแล้ว
อ้าวก็ตรงจุดสำคัญนะมึงว่าตรงไหนสำคัญมันก็ตรงนั้นนั่นแหละ เออ
โอ๊ย
เจอแล้วเหรอ
อะไร
หมายเขาว่าไม่ใช่ที่พจร
นี่ก็เรียกอะไร
ที่พจร
มึงมีด้วยเหรอ
จุดสำคัญ
มึงจับจ้อนทำไมอ่ะ
กันนี้เลยจุดสำคัญเมียกูบอกมา
เต้นไหมจับยัง
ไอ้ท้อง
จับยังอ่ะ
มันไม่เต้นเลยไม่มีปฏิกิริยา
อย่าไปโดนมากเดี๋ยวเยี่ยวแตก กูปวดเยี่ยว
มันไม่มีนะเพื่อน
ไม่มีได้ไงอันตั้งเบลอเบลา
อืม
เออ
พูดดีๆนะกูเคืองนะ
นี่ปะเนี่ยฉายาเต่าบางใหญ่อะ
โอ๊ย ไม่บางใหญ่
บางวันก็ใหญ่บางวันก็ไม่ใหญ่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ทั้งบาง
เออเฮ้ยไม่มีจริงว่ะโอ้
แล้วมึงตีเลย
อะไรนะ
นี่ทำอย่างนี้นี่ ปุ๊บเนี่ยเออเส้นมันจะลอยขึ้นมา
อ๋อ ตบหาเส้นนั่นล่ะ
เออให้เส้นมัน
เดี๋ยวกูอำเดี๋ยวกูอำผมมึงแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูอำแน่
พุ่มมึงทำไมวะนะ
ไป
เดี๋ยวกูอำแน่ผมมึงอ่ะ
ทำไมกูก็ตัดมาแล้วก็สวยดี
กลัวนะไอ้เบลไม่โกนหนวดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ
โกนไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
กูว่า ทั้งบ้านก็ต้องมีเหมือนผมนี่แหละอย่าหาผมตะลึงคือ มีโกนหนวดผมผมก็จะโกนใช่ไหมแล้วผมก็จะเสียบไว้ตรงกระจก
เอาเอา
และทีนี้เมียผมเข้ามาเห็นเขาว่ามันเอาไปโกนอะไรก็ไม่รู้แน่ๆแล้วกูก็ไปโกนต่อชิบหายไม่ขึ้นเลยทีนี้
อ่ะ
สุดยอด
มึงนี่รู้อะไรไม่ได้ เอ้ยมันยังไม่ตาย
อยู่ด้วยกันมันก็ต้องใช้ของร่วมกันนั่นแหละ
ไอ้ เจ้าดลิเกเลิกขอคุยกับมึงหน่อย
เฮ้ยสรุปชีพจรเต้นไหม
ไม่ตายไม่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 
อะไร อันนี้แสดงว่าเรื่องจริงนะ
เอ้า
ไหนกูขอดูสิ ขอดูหนวดมึงหน่อยดิ
ไม่ตาย
เออไม่ขึ้นเลยว่ะ
วายแล้วเดี๋ยวกูเล่นลิเกไม่ได้
เออเหมือนกันนี่หนวดพีเอสก็ไม่ขึ้นแล้วนะ
เอ้า ทำไมล่ะ เพ้อไปใช้ไม่โกนเมียกูไง เออมีแต่คนบอกเบลวันนี้โกนหนวดมาแม่หนวดจิ้มลิ้มจริงๆเลย
จิ้มเหลม
เอ้ยไอ้ห่านอาจจะเป็นคนรวยว่ะอุ้ย
อะไร
ระแวง
ก็มึงทำกับคนอื่นไปเยอะเนี่ย
อุ้ยไอ้นี่น่าจะเป็นคนรวยนะเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย ก็คนรวยนี่เห็นไหมเนี่ยเพชรชุดเนี่ยไม่งั้นไอ้พวกโจรมันจะไล่ปล้นมาเหรอตาสองคนนั้นนะ
เอา เอางี้ไหมล่ะทอดสร้อยทอดแหวนทอดชุดมาไปขาย
เอา
เอาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหม
จะไปตัดฟืนเนี่ยอยู่ดีๆจะชวนกูไปขโมยเสื้อผ้าคนอื่นเข้าได้ไงเล่า
เอามันจะตายแล่ไม่ตายแล่อยู่แล้วมึงกับกูไม่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็ต้องเอา
ไม่เอาแล้ว
เอาเถอะมึงเชื่อกู
เดี๋ยวติดคุกไม่เอาอะ
เอาแล้วแต่มึงนะถ้าเกิดว่ากูรวยขึ้นมาจะมาขอเงินกูใช้กูไม่ให้นะเว้ย
ไม่คุ้ม เอาก็เรื่องของมึงดิ
อุ้ย
มึงก็
อะไรวะเนี่ย
อย่ามาเล่นลิเกให้กูเห็นแล้วกัน
ไม่เคยเลย กูจะไปอยู่ไหนแล้ว
ก็เรื่องของมึง
เรื่องของกูกูอยู่กับมึงนี่เนี่ย
เอา
ไล่ก็ไม่ออกแล้ว
นี่แล้วมึงไปหยิบอะไรมาเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย
นู้นจะใช้พกมันนู้น
เออมึง
ฮะ
เฮ้ย อะไรอะ
ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน ไม่ออก
โธ่นี่
อะไร
เดี๋ยวกูชอบเลย
ว่านไม่ออก
มึงก็ตกใจไปด้วยเนี่ย
เรียนป หก ตกป เจ็ด สำเร็จอนุบาลนะที่
อ่านไม่ออกมานี่กูอ่านเอง
อ่านไปเลย
โอ้ย
มัน โอ๊ย
มานี่มา เฮ้ยมันมีตัวหนังสือจริงๆด้วย
เอองานลองอ่านดู
โอ้ยรูปร่างแปลกๆว่ะเพิ่งเคยเห็น
ไงวะนะ
เรื่ององค์กษัตริย์ธรรมราชา
อืม
ข้าพเจ้าขอฝากองค์ราชบุตรพานุวัตรกับมหาดเล็กรัชดา
ใครวะ
ต้องเป็นสองคนนี้แน่ๆพานุวัตรแน่ๆเลย
เออกูไอ้เนี้ย ไอ้นั่นรัชดา
เออ
อืม
ให้มาเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์หญิงอารยา
อารยา
ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริงลงนามสิงหราชราชา
เฮ้ย
สิงหราชคือใคร
ไอ้ทองแต่คนนี้เป็นเจ้า
เฮ้ย
เจ้า
แล้วมึงตื่นเต้นอะไรเนี่ย
เจ้าเนี่ย
ก็แค่เจ้ากูไม่เห็นจะตื่นเต้นตรงไหน
เจ้าต้องตื่นเต้นสิเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
คนไหน
เนี่ยเฮ้ยเอามือออกเอามือออกไป
กูจุกไปหมดแล้วเนี่ย
เจ้า
ก็เจ้านั่นแหละกูก็รู้เขาที่เวลาจะออกเลขอะไรมาแทงกับเขาใช่ไหม
ไม่นะพวกเจ้ามือหวยเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
พ่อเจ้าของแผ่นดินนะ
เจ้าของแผ่นดินดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เอาปลุกเลย
ปลุกทำไมยังยังเออปลุก
เจ้าเจ้า นี่ตื่นแกตื่นเร็ว
ไงมึงปลุกไหม
ก็ เจ้าไงเขาตื่นมาเห็นเราสองคนน่ะ
เออ
เราช่วยเขาไว้เนี่ยความดีความชอบไงเขาก็จะประทานเงินทองไงกูก็จะได้มีเงินไปลงทุนทำบ่อกุ้งแล้ว
โอ้ยไอ้หมา
เฮ้ย
มึงน่ะมันโลกสวยกูถามจริงๆนะตอนมันโดนทำร้ายเนี่ยมันไม่รู้ว่าใครทำร้ายมันแต่ถ้าเกิดมันตื่นมามันเจอมึงกับกูคิดว่าเราสองคนเป็นฆาตกรฆ่ามันทำไงมันสั่งให้ทหารมาฆ่าเราอีกทำคนบูชาโทษปลอดสัตว์ได้บาปเฮ้ยแต่ถ้าเกิดคิดกลับกันนะเว้ยเพื่อน
จริงเหรอ
ถ้าเกิดว่ามึงกับกูนี่ปลอมตัวเข้าไปในเมืองมึงก็เป็นอะไรนะพานุวัฒน์เที่ยวกูเป็นไอ้รัชดาพอมึงเข้าไปในเมืองเสร็จปุ๊บมึงก็ไปแต่งงานเลยแล้วพอแต่งงานเสร็จมึงก็โกยเงินโกยทองกลับมาบ้านเรามึงก็เอาไปซื้อบ่อกุ้งกูก็เอามาซื้อเป็ดไงเพื่อนดีเปล่า
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยมันไม่มีใครรู้หรอกถ้าเข้ารู้เขาจะเขียนหนังสือมาแบบนี้เลย
แต่ว่าไปปลอมตัวเป็นตาคนนั้นแล้ว
เออ
เขาอาจจะบ้าผู้หญิงก็ได้แล้วกูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นทำไงเรา
อุ้ยมึงเชื่อกูเถอะเราก็เป็นในแบบของเราไอ้พวกบ้ากามมันก็ตายห่าไปแล้วเอามือออก
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวกูติดคุกอะไม่กล้า
ไม่ติด
ไม่เอาไม่เอา
มึงอยากไม่เอามึงไม่อยากเป็นเจ้าของบ่อกุ้งเหรอ
กูก็ยากเป็น
มึงลองหลับตาจินตนาการดูสิเพื่อนโอ้โหไอ้ทอง
ทำไม
ร้านบ้านเจ้าภาพนี่บ่อกุ้งเต็มเลยว่าของมึงนี่ว่า
เฮ้ย
เอ
เออเออ
อ
ของกูเองของกูเอง
นู่นนู่นนู่นเจ๊ jiap บางใหญ่มาขอซื้อกุ้งสองพันโล
โอ้โหได้เลยรอสักครู่เดี๋ยวแถมให้เลยร้อยโล
อี นู่นนู่นนู่นนายกมาขอซื้ออีกสามพันโลแจกน้ำท่วมเป็นไง
ได้ได้เดี๋ยวเอากุ้งไปปล่อยที่น้ำท่วมนั่นแหละ
เอาไปเลี้ยงแขกสิ
เอาแต่ได้ซื้อกูเยอะๆไงมึงก็
เอ้ยนู่นนู่นอาจารย์บิ๊กมาขอเหมาห้าพันโลเลี้ยงลูกน้องว่ะ
โอ้โห ได้เลยได้เลยรอสักครู่จ้าเดี๋ยวจับกุ้งให้
โอ้โหเป็นไงเพื่อนดีไหม
รวย ดีดีว่าดี
เออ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 
รวยแน่
รวยดี
นี่บ่อกุ้งกูเต็มไปหมดเลยอะ
เอ้าล้นแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ย
เป็นไง
แต่ว่า
มึงเห็นอะไรไหม
กูเห็น
เห็นอะไรวะ
กูเห็นเป็ดมึงในบ่อกุ้งกูเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
มึงรีบเอาเอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูไปเลยนะ
โอ๊ย ใจเย็นดิ
โอ้
พายจะฆ่ากูในจินตนาการ
มึง
เอาดีๆใจเย็นๆอย่า
มึงเนี่ย
โอ้ย
เป็ดมึงในบ่อกุ้งกูอะมึงไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะเนี่ย
เพี้ยนมึงคิดอะไรกับกูปะเนี่ย
ทำไมอะ
โอ้ยฮะ
โดนเข็มกลัดเรา
กูน้องมึงนะ อุ้ยนี่ไม่มองหน้าเลยดีกว่า
ไปนั่งทับเข้านะ
เข็มขัดมันนะที่เอาไหม
เอา
เป็นเจ้านะ
เอออย่ามีบ่อกุ้ง
ช่วยกูเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเลย
ชุดใครอ่ะ
ชุดมึงไงนี่เนี่ยเปลี่ยนใส่สลับกับมัน
เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แหละไปเปลี่ยนตรงอื่นเดี๋ยวคนเห็น
ว้าคนนั่งดูกันเต็มเลยอายเข้า
ไม่เป็นไรเขาอยากมาดูเราเอง
อืม
เปลี่ยน
เที่ยวเดียวเออ
โอ้ยเอ้ยเขาว่านะไอ้พวกบ้ากามเนี่ยหัวเถิกทุกคนเนี่ย
ไหน
ดูดิโอ้โหดูดิหัวเถิกเลยนะ
โอ้โห
เห็นปะ
นี่อีกนิดนึงถึงไถทอย
เออบอกแล้วบ้าผู้หญิงเป็นงี้แน่ดีนะกูนะผ้าแคบอะ
โอ้โห บ้า
นะผ้าแคบไม่ค่อยมาก
ว่ามึงนี่ไม่น้อยไปกว่าเข้าแล้ว
เปลี่ยน
เอาผมลง
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ถอดหัวได้ด้วยน่ากลัวว่ะ
ถอดหัวในแล้วหมวกมัน อันนี้ได้จับมันขึ้น ใจเย็นใจเย็น เบาๆที่สภาพก็จะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
เข็มขัดเข็มขัด
ไอ้ห่าตายแป๊บเดียวมึงดูดิสรีระไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
บ้าคนไม่ใช่เกจิ
โอ้ย
เอ้ย ตกใจ โอ้โหได้ตังค์มาด้วย
มึงจะพูดยังไงกับมึงอีเบลเอ้ยน้อง
แต่ดอจุน
มึงจะแกล้งกูไปถึงไหน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแก้ให้เอ็ดนอนไปเอ็ดนอนไป
เออเออเออ
เออไปเอ็ดนอนไปไปเอ็ดนอนไป
มามามา
เบาๆนะเข่าไม่ค่อยดี
อันนี้ก็ต้องใส่เหรอ
ใส่ดีกางเกง
เอากูใส่ของกูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมือนกัน
เอา
เอากางเกงไปด้วยเบาๆเขาหน่อยเข่าไม่ค่อยดี
เออเจ้าใช้เชือกอะไรวะเนี่ย
เชือกตั้งแต่บรรพบุรุษเชือกเจ้า
เออเก้าเก้า
เอ้ยช่วยดึงกางเกง
มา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 
มัดแล้ว ไอ้โอ้โหหนังขาดขนาดนี้มึง เอาอีเบล
โอ้
ติดอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้
ติด
บ้าเจ้ากระตู้ดำเหมือนพวกเราเนาะ
สีนี้กางเกงซับในเข้า
เออ เออเจ้าไม่ค่อยได้คัดตูดเหมือนพวกเราเลย
จำเรา
โอ้โหแป้งนะตูดไม่ต้องทำอะไรกับมันก็ดำได้เหมือนกันนะ เอออ้าว สวัสดี
อะไรนี่มึงทักทายใครเจ้า
โอ้ยไม่เจอกันนานเลย
ใครอีก
น้องสัญจรไง
ใครสัญจร
มันชื่อไอ้สัญจร เป็นไงบ้างเราฮะ ไม่สบายสิมึงอะน้ำมูกเยิ้มเชียว เออไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งเออนอนนอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ใครเปลี่ยน
มึงนั่นเนี่ยเปลี่ยนมึงเป็นเจ้านี่เพื่อน
อ่ะแล้วมึงไม่เปลี่ยนเหรอ
อ้าว
อ้าว
แล้วมันไปไหนแต่มึงไม่ดูมันเรา
มันไปแจ้งความแล้วเนี่ยตำรวจมาแล้วเนี่ย
ไปไปกลับบ้านแล้วนี่
เออไปไป นี่ก้อน
แก แกไปไหนมานะ เอาแล้วมึงทอดทำไมอะ
ไปถอดมาให้
ทำไมอะ
มึงจะได้ไม่ต้องมาถอดให้กู
อ๋อกลัวกูเหนื่อย
ใช่แล้วล่ะ
เสร็จยังแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็นอนไปสิ
อัน
หลับ
ให้เข้านั่งก่อน
เฮ้ย เยี่ยหลับยากซะด้วยวันนี้
ก็ให้มันนั่งก่อน
กูแต่งชุดนอนก่อน
ไม่เอา ไม่ต้องใส่ นอน มึงอายอะไรเรา
เออนะกางเกงมันผ้าพลิ้วพลิ้ว
เออเนี่ยกางเกงสั้นจุดจูเจ้า
จู้
เออไปนอนกูไม่แกล้งแล้ว
สรุปจะทอดหรือไม่ทอดเนี่ย
<laughs> เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
บ้าเนี่ยมึงให้กูแก้ผ้าตรงนี้
เดี๋ยวกูบังให้
มึงมีผ้าหรือเปล่า
นี่ไงพระเข้ามากูนี่
ไหน เออเอามาดิผ้ากำมามึงผืนเล็กผืนใหญ่เนี่ย
เพื่อนยายเพื่อนยาย
บังได้แน่นะ
รู้สึกไม่ดีเลยวันนี้
อะไรอ่ะ มึงก็รู้สึกไปเรื่อยไปเปื่อยอ่ะ
กูต้องได้ฉายาเบลบางใหญ่บ้างเนี่ย บ้านกูอยู่แถวนี้
เออเออเอาเถอะ
เอา ทำไมกูบังให้มึงกูอายวะ
เอา เอาให้กูก่อนดีๆนะ
อะกูบังอยู่นี่ไง
ซ้ายขวาหน้าหลังมึงดูดีๆนะ
ไม่ไม่มีใครหรอก
จะเรียกเปลี่ยน มีใครเปล่า
ไม่มีไม่มีปะโทใครจะมาอายพระเอกลิเกไหนจะมาแก้ผ้าแก้ผ่อน
เออก็นั่นแหละมึงก็ต้องบังดีๆนะ
นุ่นมีพี่คนนั้นนุ่นหยิบกล้องมึงดูซูมใหญ่นุ่น
ง่าย เออ
เออนี่ถ่ายขนาดนี้ขึ้นมานั่งบนนี้มา
ถ่ายก็ได้ให้ข้าวอะ
ซูม เออ จะดูให้ได้เจ้า
เอา
ไม่รู้ว่าถ่ายมึงหรือถ่ายกูก็ไม่รู้ตอนนี้
มึงก็นกช่างหยิบกางเกงมาใส่
กูเจอตัวนี้ตัวเดียว
มึงเอาพี่กระโถนมาใส่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงทอดไปเถอะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเลยว่าเอ้ยมึงจะกลัวเลยทั้งหน้าเหรอไม่มีใครเห็นหรอก
เอากูก็ต้องอายสิ
กูก็บังอยู่นี่ไง
เข้าใจไหม
ไม่มีไม่มีใครเห็น
พูดนะ
รู้แล้ว
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยโทษ บังที่
กูก็บังอยู่
แล้วมึงหันไปไหนมึงเหม่ออะไรเนี่ย
กูก็กลัวฟังหนูก็จะมองเมือง
เห็นหมดเดี๋ยวนี้มึงก็
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วมึงเชื่อกูเออรู้แล้ว
ดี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  ให้กูรีบเปลี่ยนก่อน
โอ้
อายเข้า
นึกว่าใคร แบงค์บางใหญ่
<laughs> เสียงมึงอะ ไม่ใหญ่ตรงเสียงมึงเนี่ยแหละ ดีๆอะไรที่มึงบีบทำไมเนี่ยบางก้อน
โอ้
อายเข้า
เฮ้ยทำไมงวงหน้ามันเล็กกว่างวงล่างวะ ช้างสองหัว
เออ ใหญ่บ้างไม่ใหญ่บ้างเป็นไร
ใส่ไปเออจะจะลืมใส่เสื้อ เฮ้ยไอ้นี่ใส่กางเกงช้างเหมือนกันนะมีงวงด้วย
<laughs> ไม่เหมือน
ระแวงเลยนั่งหน้าเรา
นี่กูใส่ถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วมึงใส่ไปเลย
ถูกใช่ไหม
ถูกถูกถูก
ใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้อมึงใส่เสื้อ
เฮ้ยแล้วตังค์นี่เอาไงเนี่ย
เอาไปเลยมึงเชื่อกู
อ้าว จะดีเนาะ
เอาไปเถอะ
ไม่ใช่ของเรานะ
เอามึงเอามึงแต่งขนาดนี้แล้วเอาไปเลย
ก็ได้ก็ได้
อ่า
อืม
ระวังระวัง มากูใส่ให้
เดี๋ยว
พอดีตัว
ดีเลย
เชื่อกู ใส่ได้เป๊ะ
เอาเอา ได้ไหม
ได้ได้ได้
เออนี่เป็นของกูหมดแล้วตังค์อะ
โอ้โห แบ่งกูด้วย
เออ
ใส่หัว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออใส่ใส่เข็มขัดด้วย
ได้ได้ได้
เออนั่นแน่ เนี่ยชักออกสักร้อยมันก็จำไม่ได้แล้ว
เออ เอาแค่ร้อยเดียวเองเหรอ
เอาร้อยเดียวพอเดี๋ยวมัน
มึงนี่มักน้อยแท้
ไปไปใส่หัวด้วยใส่หัว
ได้ได้ใจหัวเหรอ
ใส่หัวเลย
เอา
ใส่หัวสิ
อืม
ใส่สักทีสิ
ก็นี่ไงกูก็ใส่หัวอยู่เนี่ย
กูให้มึงใส่หัวไม่ได้ใส่หัว โอ้ย ไอ้นี่ซื่อจริงๆเดี๋ยวให้ร้องน้ำตาจ่าโชว์แล้ว
ไม่ต้องโทรตอนนี้เล่นลิเกอยู่
ไม่ใช่ มาดูสอนรามแท้ๆขอสุรพลกูนี่งงเกิน
เออทำไมไม่รู้ดูสอนรามออกแท้ๆ
ไปไหน เออ
มาขอน้ำตาจ้าโทร
อืมมึงร้องได้ปะล่ะ
เออทำไมไม่ขอเพลงถูกสเปค
ใครโอ้ยเพลงคนตาย
เออ มึงพูดไปเลย
คน คนของใจไอไอเพลงถูกสเปคนี่โดนเมียแทงตายเจ้าของ
เอา
ไอเพลงคนของใจนี่เป็นเอดตาย
เอา โธ่น่าสงสาร
ถามจริงมึงปวดคอบ้างปะวะ
เอา ก็กูใส่ถูกไหมล่ะ
ถูกแล้วดีแล้ว เออมึงลิเกที่ไหนเนี่ย เออนั่นแน่
นี่กูใส่อย่างนี้ยังมีคนถ่ายรูปกูเลย
แต่งดีๆไม่ค่อยถ่ายกันหรอกเอาบังให้กูด้วย
เห็นไหม อ้าวมึงก็ต้องเปลี่ยนเหรอ
เอาเปลี่ยนดิ
และชุดมึงอยู่ไหนอะ
ชุด ไอ้นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
เออ
เออ
พี่แกนี่เขาไว้ต่อความรู้สึกดีนะ
หันหน้ามาดิ
เฮ้ย
หันหน้ามานี่
มามามา
เออ ไอ้กูทอดเอาดีๆนู่นฟังหนูหยิบกล้องอีกแล้ว
โอ้โอ้
มึงบังอ้อมๆด้วย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวอายเข้าน่าเกลียดเลยนะ
เดี๋ยวลูกเต้ากูมาเห็นกูไม่รู้จะตอบมันยังไงนะเฮ้ย
เออ
พี่พี่
แบงค์
ไม่ได้ไม่ได้ลูกวะ
รู้ยังห้องน้ำอยู่ไงลูก
นี่ในรถนี่เลยพี่เอากล้องลงก่อน
เออ
เดี๋ยวเห็นนะอายเข้า
เออ
พี่ไม่ถ่ายไม่ได้
นึกว่ายังไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ยังไม่ได้ไปเข้าเลย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าเอ้ย
โอ๊ย หาย
อะไร
มึงบังกูก่อน
บอกให้เข้าเอากล้องลงแล้วก็เนี่ยลุงป๊อกก็ถามลองท้องน้ำอยู่ไหน
โอ้ยแกไม่เห็นไงป๊อก อุ้ย อายเขาจังจังเลยกูเนี่ย
มานี่มึงถือผ้าไปเลย
กูอายเขาเอาดีๆนะ
เออ จะบางจะสูงจะต่ำถือเลยเดี๋ยวกูทอดให้แล้วกัน
ไอ้ทองไล่งานนะ
อ่าตัวนั้นมาแล้วใช่ไหม
น้องเจนมายืนมองเลยพี่เจน
สูงเอาเอา
นางนางลิเกมานั่งมองกูบาเลย ให้กูอายเขานะดีๆนะ
ระวังสูงนะ
ค่อยๆเออค่อยๆยิบค่อยๆยิบ
อันนี้อะไรเนี่ยกูก็ไม่เห็นนะ
อย่าไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ชายกางเกงอันนั้น
อะไร
โอ้ย
อะ
ไม่ อันนั้นเออ <laughs> เอา
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
เดี๋ยวมึงห่วงกูด้วย
เดี๋ยว
ไม่ไม่ได้โทรศัพท์
กูต้องจับหัวเขาก้อนของข้าไม่ใช่ของกู
โอ้ย ทำไมวันนี้
มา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 
ไม่ยิบ
เดี๋ยว
มึงเอาดีๆเดี๋ยวมึงทุลักทุเลว่ะ
บอกกี่รอบแล้วเนี่ย
ทำไม
ถ้าแพมเพิร์สเต็มให้บอกกับบอสตันดื้อจริงๆ
ไม่ใช่มันไล่คืนจ้า
เอาเอาเอา
มึงทอดแบบเวิร์ดกูไหมเนี่ย
เอาก็กูกูไม่เห็นนะ
ทีนี้เขารู้หมดแล้วว่ากูขี้เยี่ยวไม่รู้ตัว ดีดี
ฝากไว้ก่อน
อืม ลูกค้าจะทานอะไรบอกเชฟได้เลยค่ะ ดีๆนะเพื่อน
เออเออ
หมดแล้วมึงไอ้ <laughs> ไอ้ทองเพื่อนทองทองนะมันกางเกงไหนทอง
อะไร
ทองกางเกงในทอง
กูไม่เห็น
ไอ้ทองหมดหมดหมด ไอ้ทองหมด ไอ้ ไอ้ทองเดี๋ยวก่อน
ใช่อันนี้ไหม
ไอ้กินแล้วกางเกงในกูอยู่ไหนไอ้ทองนั่นหมดแล้ว เดี๋ยว โอ้ยจะไอ้
เนี่ย
อายเขาไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อายเขาเห็นตูดกูหมดแล้ว มึงช่วยกูเป็นหน่อยดิ
เฮ้ย
อะไร แล้วขยันดึงกูจังเลย อ้าวหมด โอ้โห
มันก็บอกสิว่าทอดพอหรือยังแล้วมันก็จะใส่อันอื่นนะกูก็ทอดไปเรื่อยเนี่ย
มึงทอดหมดเลยมึงเอากางเกงในออกด้วยวันนี้
ก็กูไม่เห็นนะให้มันถือผ้าแทน
จัดระเบียบแป๊บ มึงก็ทอดไม่ได้ดูอะไรกูเลย มองจังนะเก็บตังค์แม่งซะ
ก็มึงไปเปลี่ยนตรงข้าว ไอ้มึงใส่สิเนี่ย
เล่นเรื่องนี้ทีไรตบตูดทีกูจะเป็นกระเทยอยู่แล้วพวกมึงเนี่ย
<laughs> เอาเอาเอาใส่ เร็วๆมึงก็ถือผ้าไปเองเลยใส่เองเลย
ใจคอมึงเนาะ นั่งมองกูเฉยไม่มาช่วย
เอาเอา เนี่ยเอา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  <laughs> นี่หลายอย่างนะเนี่ย
ทอง
อืมอืมอืม
ลูกกูโตมากูจะบอกกับมันยังไงดีวะ
เออไม่เป็นไรแล้ว มันรู้ว่าพ่อมันในนี้
ไอ้นี่อะไร
ไม่พูดดีกว่าคุณเป็นพระเอก
โอ้โหแล้วใจคอเขาไม่คิดจะทำอะไรเนาะนั่งมองนะ อุ๊ยที่มึงดึงนะไม่ใช่ชายกางเกง
อะไร แต่กางเกงนี่แหละ
นั่นมันชายของกู
เอ้า โอ้โหหลายอย่าง
โอ้ยเวรกรรม
ได้ไหมเนี่ย
อ้าว
ใส่ถูกไหมเนี่ย เอ้า
ที่พายเป็นแม่ประนอมไปแล้วทีนี้
เออ นี่มึงสอนอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
กูจะเดินยังไงเนี่ย
เออ
เอาไปให้หมดเลยเอกสารสีทองอีก
ไหน
นู่นไงสีทอง
เฮ้ยเอาไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วย
เอาเอา
ไอ้กางเกงไอ้นู่นให้ไอ้นู่นไป
เอา เออ
หมดแล้วกูให้ตู้เติร์ด
นั่นแหละ เอาเอาไปเก็บเลย
ไปเลย
พี่กระถอน
มึงก็ไปยุ่งกับเขา
โอ้โห
ไป
ได้ยินเสียง
เดิน
ไปก่อน
คนเดินมา
ชักช้าจังเลยเนี่ย
อะไรอะไร
คำทองจึงรีบเดินหนีไป
เร็ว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 